Action
อะไร
เพื่อนฉัน เพื่อนฉันเป็น
อะไร อะไร อะไร
เออ
อะไร
มันชื่อมูเซอร์ แนะนำ แนะนำ
อันนี้
เออ
อาหยี
ชิบหาย อ่อยเขาไหมเนาะ
ไอ้ อา
ก็มึงมูเซอร์ไง เออ กูรู้แล้ว
ไอ้
กูชื่ออะไรล่ะ
อาหยี
เดี๋ยวทีนี้เขาก็เรียกกูทั่วโคราช
ทำไมเนี่ย
กูชื่อซาบี
เออ ทำไมอ่ะ โอเค ไปเว้ย
กูรู้มึงพูดไม่ได้ แต่มึงก็ไม่ต้องเรียกชื่อกูก็ได้
เอา
ซาบี ซาบี
เอาเลย
เป็น
เอา
เออ พูดไม่ได้
เออ
พูดไม่ได้ตั้งแต่เกิด
เออ เออ
เออ พูดไม่ได้ อยาก เออ จะพูด จะพูด กูรู้แล้ว มึงค่อยๆพูด แม่งพูดไม่ได้ขยันพูดซะด้วย ให้กูแปลเป็นพักๆ เป็นช่วงๆ มา
เออ เอามา เอาเพื่อ
อยากพูด อยากพูดมันไม่ยากอะ
เอาพูด
ฮะ
เอาพูด
พูดอะไรอีกอะ
อย่าพูด
พลุที่ไหนอะ
อย่าพูด พูด
มันจะไปซื้อที่ไหนพลุตอนเนี้ย
อย่าพูด อย่าพูด
อ๋อ อยากพูด
เออ โอ้ย
อ๋อ ขอโทษ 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 นี่อยากพูดไม่ยากหรอก คนเราอะมันฝึกทุกวันทุกวัน ไอ้อะไรที่ทำไม่ได้ มันก็อาจจะทำได้
ได้ ได้ ได้
มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาฝึกกัน
เฮ้ย
เฮ้ย มึงอยากพูดใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวกูพูดอะไร มึงคอยออกเสียงตามกู นอกจากเป็นใบ้แล้วกวนส้นตีนด้วยเพื่อนฉันเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ พอเรา เดี๋ยวกูพูดปุ๊บ มึงพูดตามเลย
เอา
โอเคไหม
เอา
ฝึกก่อน ฝึกก่อน ฝึกนับเลขก่อน
เอามา
เดี๋ยวก็พูด มึงพูดตามนะ
เอามา
หนึ่ง
โอ้โห
ค่อยๆเค้น ค่อยๆเค้น หนึ่ง ว้าย หนึ่งกูกระเด็นไปไหนแล้วน่ะ มึงถุยทำไมอะ มึงพูดสิ
เอา เอา
เออ เอามาใหม่นะ หนึ่ง
เอา
สอง
เอา
ใกล้เคียงแล้ว สาม
เอา
เออ สี่ ห้า
เอีย
ของใครอะ คนนั่งเสื่อหรือเปล่า คนนั่งเสื่อหรือนั่งเก้าอี้ เห็นก็เงียบๆ ไว้ติ ไปบอกเขา เขาก็รู้ตัวดิ ทีนี้เขาก็ปิดตายห่าเลย
เห็นไหม
มึงเข้าใจไหมเนี่ย
โอเค
หนึ่ง
เอา
สอง
เอา
สาม
เอา
สี่ ห้า
เอีย
ไหนวะ ของใครโผล่มาวะ กูให้มึงนับเลขเนี่ย
เอา
หนึ่ง
เอา
สอง
เอา
สาม
เอา
สี่ ห้า
เอีย
5 4
ไอ
โอ้เลวเลย เลวเลยทีนี้หยาบคายเลย กูให้พูดสิ สิเอาใหม่นะ เอาเลข5ไม่ต้องแล้วเลข5ไม่ต้องแล้วอะไรไม่อะไรฮะไม่เอาไม่เอาเลข5มันไม่ดี เอาใหม่นะ 1
ไปไปไป เอา
2 3
เอา
4 8
อีตา
ไป ไป โผล่มาหมดเลยทีนี้ทั้งดวงเลยชิบหาย
อะไรวะเนี่ย
มึงอะไรอ่ะ
เอา
ก็กูรู้แล้วพูดไม่ได้มันพูดเอาไงเลข
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลขไม่เอา
ไม่เอา
บือไปเอาฝึกสระดีกว่า
เอา
สระดีกว่า
เอา
พอละใครคือแอล ใครอ่ะ
ไอ้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอา
คนดูมึงไงแอลวะ
เอา
แจ๋ว ทีหลังไม่ต้องพูดแจ๋วถ้าเกิดจะชมกูพูดเยี่ยมมันจะฟังยากเยี่ยมเยี่ยม
โอเค
เดี๋ยวเราฝึกสระนะโอเค หออะหะ
อ๋อ
แม่งเก่งทั้งตัวเลย หออาหา
อ๋อ
หออีหิ
อ๋อ
หออี ไม่ใช่แต่ใกล้เคียงวะ มันเอาตั้งเอาอีกรอบนะ
อ่ะ
หออาหะ
อ๋อ
หออาหะ
อ๋อ
หออีหิ
เฮ้ย
หออี
เออ
หออำ
โอ้ย
เฮ้ย หออำ
โอ้ย
เปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วไม่
ไม่เอา
ไม่ต้องเอาแล้ว
เออ
เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยฝึกพูดวันนี้เอาแค่นี้พอ
อ่ะ เฮ้ยเออเบื่อ เบื่อ
ฮะ
เบื่อเบื่อ
เบื่อ
อ้าว
เบื่อเบื่อทำไมอ่ะ
อย่าไปอู้ด่ะอู้ด่ะ
มึงทำอะไรไปเล่นบ้านลมเหรอ
เนี่ย ไอ้บูเนี่ย
อยากไปดู
เออ
อยากไปดูใครอ่ะ
เออว้าว
ฮะ
ว้าว
อยากไปดูหนัง
เฮ้ย
โอ้โหตอนนี้หนังกลางแปลงกำลังมาเลยเดี๋ยวมันจะมาเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวกูขอเข้าไหมให้มึงอยากดูเรื่องอะไร
โอ้ยจะ
อันนี้ไหมเรื่องหนังบู๊ไหมหนังยิงกันหนังบู๊
ฮะ
ดูไหม
โอ้ย
ไม่เอา
เฮ้ย
แสดงไม่ชอบแสดงไม่ชอบกลัว หนังรักไหมหนังโรแมนติกหนังรัก
โอ้ยแม่
ไม่เอา
แม่
กูไม่ต้องทำท่ากูรู้แล้ว หนังบู๊ก็ไม่เอา
แม่
หนังรักก็ไม่เอา
แม่
มึงอยากดูอะไร
ไอ้
ไอ้ชิบหายใครเขาให้ดูสุ่มสี่สุ่มห้าแล้ว
เฮ้ย
รู้แล้ว
เฮีย
กูรู้แล้วเนี่ย
เอาเฮีย
กูหมายถึงให้มึงไปดูหนังมึงจะดูไหมเนี่ย
รู้
หนังไง
นะ
หนังรักมึงไม่ดูใช่ไหม
แม่
หนังยิงกันมึงก็ไม่ดู
แม่
มึงจะดูหนังอะไร
แม่
นะ
หัว
เออ
เฮีย
หนังอะไรอะ
ไม่เฮีย
คืออะไรล่ะ
พี่บอยอะ
เอออ๋อหนังผี
ผี
อ๋อหนังผี ผีเป็นยังไงนะ
ผีโอ
ของใครโบอีกวะ หนังผีมึงจะดูหนังผีใช่ไหม
เออ
ไอ้ที่มันอย่างเงี้ยนะ
เออ
โบอ๋อผีตาโบ
โอ้ย
ผีตาโบ
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ชมกูเหรอ
โน
ชมใหม่ดิ
โอ้โห เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมึงไม่ชมเลยวะ เอางี้อยากดูหนังเดี๋ยวกูพาไปดูหนังหนังผีเออมันจะมีหนังเรื่องนึงมึงเคยดูหนังเรื่อง
เอา เอา
หนังแม่นาค
เอาวะเอาวะ
เออ
เอาวะเอาวะ
หนังแม่นาค
เอาวะเอาวะ
หนังว้าย ว้ายให้กูละมาก็เสียมึง
โอ้โหแล้วบ่าวผัวผัว
เออ หนังแม่นาคอะเมื่อก่อนกูเคยดูตอนเด็กๆนะ
โอ้
แม่นาคออกมานะเอาแขนมานะยืดยาวๆนะพอเข้าไปมันเจอพี่มากแล้วมันทำหน้าเงี้ยเอ
เฮ้ยนาย
หน้าผี หมายนี่ขยันพูดด้วย ไม่ต้องดู เออ
เอาเลย
เออ
เอาเลย
เออไม่เอาไม่เอา
เบอร์
มูเซอร์
เออเอออะไร
รักละอ๋อ มูเซอร์มันมีความรัก
เออ
กับใครกับใคร
เอาเอาเอา
ฮะ
เอา
เสมิงจานอง
อุ้ย
เอ้า ไม่ต้องแดกดีกันแล้วหยิบผิดเขาแล้ว รักใคร
ตาลอง
มากะลอง
โอ้ยเหี้ย ปลาลอง
ปลาป๋อง
โอ้ย
กูไม่รู้มึงค่อยๆพูดดิ
ปลาลอง
น่ะมึงออกปลากระป๋องอะ
โอ้ย
ทีละคำทีละคำทีละคำ
โอ้ย
เออมึงเป็นใบ้ทีละคำดิ
ปลาลอง
ยังไงก็ปลากระป๋อง อ๋อกาสะลอง
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เนี่ยไม่ชอบมึงตรงชมกูเนี่ยแหละ
เอามาลอง
ไปหากาสะลองวันนี้กูได้ข่าวว่ากาสะลองเนี่ยจะเดินไปที่สวนดอกไม้ไปดักหน้า ไปจีบกันนะ เดี๋ยวกูพามึงไป เดี๋ยวเราสองคนเฮ้ย มึงจะเขินอะไรนักหนาเนี่ยจะไปไหมเนี่ยไปไปไปเร็วๆ ไป ไปเว้ย พาไปเลยเพื่อน